เลย เข้าสวนป่าเลย ครับ สวนป่าวัดอินทราสุการาม ครับนี่เข้าจากด้านหลังครับ กลับจาก สระด้านนู้นครับ ใบไม้กำลังขึ้นเขียวๆครับ ใบกำลังงามเลยครับ ใบกำลังงามเลยครับ ลาดตระเวน สวนป่าวัดอินทราสุการาม มีสุนัขมาด้วยกัน5ตัววันนี้ครับ เต็มป่าเลย เสียงเซลซะอยู่ครับ ดีใจครับได้เข้าป่า ได้เข้าป่าได้ชมสวนก็ดีใจครับสัตว์ทั้งหลาย อยู่แต่ในวัดมันอุดอู้เหมือนกันครับ ดูสระน้ำซะหน่อย สระน้ำครับเอาอาบน้ำเลย ลงอาบน้ำกันสักหน่อยไป ทำไมชวนทำไมพาลงก็ไม่ยอม ได้ไปเอาให้มันเย็นเลยแช่ไว้เลย อากาศกำลังดีครับโอ้ร้อนถึงหัวใจเลย ร้อนถึงหัวใจเลยลงน้ำไปเลย ตุ้มไปโดดตุ้มไปเลย ไปเอามันเย็นเลยอ่ะ ให้มันถึงหลังสิ ไม่ลึกเท่าไรหรอก ไม่ย่อนขาเองลงวะตะกลัวน้ำลึกเนาะ ฉลาดน้อยจังเลยอ่ะ น้ำน่ะกระชันเหลือเกินเนี่ยลงริมแค่ริมจะไหลบืดเลยอ่ะ พอแต่วัวควายมันกล้า เดือมาเหยียบปะพรุดลงเลยเหรอ ลึกมาก ดินเหนียวด้วย เออกินน้ำเก่งไว้ ครับ พอยัง พอจะได้ไป เห็นแล้วได้จะได้กลับไปทำวัด ไป แล้ว ไปไป ของป่า พระอาทิตย์อยู่ด้านนู้นครับ